ถ้าเป็นวันนี้จะเป็นชุดนี้ค่ะจะเป็น all in one แล้วมันจะมีที่แหละคือถ้าไข่สองชิ้นในราคาสิบเก้าบาท เรา
แล้วเหมือนหันจะมีแบบเหมือนโปรวันเมย์มุกยังได้เซ็ตอะไรเนี่ย
เรา อันเนี้ยค่ะเป็นเอ่อทาดไทยอะเจ้าโกวันแม่แล้วก็คู่พวกนี้เช่น
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ได้น้ำได้
อ๋อจะมาถึงหน้าค่ะ
กินให้ประจำ ให้จะกิน ไอ้อย่างครับ เบอร์เกอร์
อ๋อ
อ๋ออันเอาเส้นซุปใจนี่นะเนาะ
อ่าอืม
อ๋อ
เขาสองเซตกันแล้วเหรอจะได้นี่ก็ไปกินน้ำโป่งกันแล้วแล้วเนี่ย ได้ได้ไก่กี่อันเนี่ยเดี๋ยวก่อนได้ไก่ทอดแปดอันวิ่งแสบ
อ่ะเราละ
เอาเซตซุปไก่นี่เต้าแล้วก็แหลกซื้อเอาวิ่งวิ่งพวกวิ่งแสบสามสิบห้าบาทเนี่ยดักวิ่งแสบสามแล้วก็ทาดไข่สองเนี่ยดัก
เจ้า ถ้าไทยเนี่ยอ๋อ
อ๋อมันได้อันใดอย่างหนึ่ง
มันได้อะไรอย่างหนึ่งนะเจ้า
อ๋ออันเอาทาดไข่ดัก
ลูกค้าทานนี้กลับบ้านเจ้า
กิน
ทานนี่เจ้า
ทานนี้นะคะ
แล้วก็เอาไอ้ กินเป็นเบอร์เกอร์ฮะ คอมโบเบอร์เกอร์
อ๋อคอมโบเบอร์เกอร์นะเจ้าอ่าเป็นไฟในเส้นอัพไซเลยก็ค่ะ
เส้นไฟอัพไซก็
เป็นไฟ
อัพไส้ก็ได้แล้วอัน
อัพไซก็เอาอัพไซก็ได้นะ
อัพนะเจ้า เป็นแหละคือรับเป็นคาดไทยนะเจ้า
สองหนึ่งสี่หนึ่งค่ะ
แล้วก็ซิงเกิลคอมโบชุดซิงเกิลคอมโบเฟรนช์ฟรายจะอัพไซโดยก็ค่ะ ในเส้นร้อยเก้าบาทนี่นะเจ้า
อ๋อ มามา
มาอัพนะเจ้า ทั้งหมดจะเป็นหกร้อยสามบาทค่ะ
กันเนอร์สแกนจ่ายแล้ว
ขอทวนออเดอร์นะเจ้าเป็นชุด ซี สามเก้าอัพไซเฟรนช์ฟรายแล้วก็เพิ่มข้าวไข่สองชิ้นนะคะแล้วก็เป็นซิงเกิลคอมโบนะเจ้า
ครับ
สแกนจ่ายนะคะ
เจ้า
เดี๋ยวลูกค้าสแกนจ่ายด้านนี้เลยเจ้า
แป๊บนึงนะ
นี่เหรอ
เออไว้หมุนไอ้นั่นเหรอ
หมุนหมุนไอ้นั่นนี่ไปก่อน
หมุนนะ
หกสี่สามเนาะ
เจ้าโอนตามหย่อนเลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอใบเสร็จสักครู่นะเจ้า ของลูกค้าออเดอร์สองหนึ่งสี่หกค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวสักครู่นะเจ้า
เจ้า เจ้า
โอ
โอ้หมดห้รือยัง
มาแล้วทำมาสองเส้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ใส่ เอาขอนี่ ถาดใส่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอถาดถ้วยออกมาครับ
กินเนี่ยกะ วันนี้เปลี่ยนแนวไม่กินชาบู วันนี้เรามากินไก่ เค เอฟ ซี ตากินอาหารว่างนี่ <laughs> ตากินอาหารว่าง <laughs> มีอย่างสักอย่างกินอาหารว่าง ยกไปเลยกับยายยกไปเลย
คุณกันจะเอว
เอแล้ว เขาบอกให้ซ่อมครับปีนี้
ส้มเดี๋ยวเราไปเอาคนเดียว
อ๋อ
เนี่ย
จะได้ยายลามา
เจ้าลำเจ้า วันนี้ลูกปลาไม่กินข้าว
เออวันนี้วันแม่ ลูกสาวคนเล็กปามากิน เค เอฟ ซี อะไรขนาดเลยอะไรขนาดเลย
อร่อย
ครั้งแรก อิ่มไหมกะยาย
อิ่มเลย
เสียไปสองเซตแล้วเนาะ